สปอยของมังงะวันพีชในตอนที่ 1108 ซึ่งในตอนนี้มีชื่อตอนประมาณว่าได้ยินหรือเปล่าโลกใบนี้ โดยที่หน้าปกตอนในตอนนี้ก็จะเป็นนามิกับเหล่าสาวๆในเรื่องวันพีชที่กำลังนั่งดื่มด้วยกัน โดยที่เริ่มเนื้อหามาก็จะเป็นเรื่องราวที่คาริบูเนี่ยเขานั้นขอร้องเดวอนให้พาไปเจอหนวดดำ โดยที่คาริบูนั้นบอกนะว่าเขามีข้อมูลอันมีค่าที่ต้องการจะบอกทีทซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ได้คุยกันไปแล้วนะว่าคาริบูเนี่ยเขานั้นรู้ความลับอะไรพวกนี้ไปบ้างนะฮะ ส่วนทางด้านคนอย่างดอลลี่และก็โบกี้ในตอนนี้พวกเขานั้นได้เข้ามาช่วยเหลือพวกแฟรงกี้ที่กำลังหลบหนีก่อนหน้านี้ โดยที่ดอลลี่และก็โบกี้เนี่ยช่วยให้พวกแฟรงกี้ได้หลบหนีจากพวกทหารเรือ ส่วนทางด้านเวก้าพังเขานั้นได้ขอร้องให้ลูฟี่และก็ซันจิไปจากที่นี่แล้วก็ทิ้งเขาไปซะ แต่ว่าพวกนายช่วยปกป้องบอนนี่ให้ปลอดภัยที แต่ว่าในตอนนั้นจู่ๆแซทเทิร์นเขานั้นก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาด้วยร่างใหม่ โดยที่แซทเทิร์นในร่างใหม่นั้นก็ได้โจมตีใส่ลูฟี่และก็ซันจิกับเวก้าพังที่นอนบาดเจ็บอยู่ในตอนนั้น ซึ่งในตอนนั้นก็จะได้เห็นโอคิสรุเขานั้นทำอะไรบางอย่างกับเวก้าพัง ในระหว่างที่แซทเทิร์นร่างใหม่เนี่ยกำลังต่อสู้กับซันจิและก็ลูฟี่ และหลังจากนั้นในช่วงเวลาตัดสินเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าลูฟี่หยุดแซทเทิร์นและคิซารุไว้ได้พร้อมกัน และลูฟี่นี่ก็บอกให้ซันจิและก็เวก้าพังหนีไปซะจนมาทำให้เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยตัดไปที่หน้าสุดท้าย แล้วก็จบลงด้วยการที่เวก้าพังเนี่ยส่งข้อความบางอย่างถึงคนทั้งโลก และหลังจากนั้นเนื้อหานี่ก็ได้ตัดจบ พร้อมกับข้อความที่บอกนะว่าอาทิตย์หน้าวันพีชไม่งด โอเค และนี่ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดของสปอยที่ได้มีการหลุดมาในตอนนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสวัสดีพอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ